ที่ทางคณะอปพสเราได้มาที่ศาลรัฐธรรมนูญ เชื่อว่าเป็นศาลที่สูงสุดของประเทศไทย ที่คนไทยทุกคนจะต้องยึดถือปฏิบัติตาม ในมาตรา ห้าสิบ นะครับที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ นะฮะแต่จะมีคนบุคคลหนึ่งคณะหนึ่งที่ พยายามที่จะฉีกรัฐธรรมนูญหรือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเป็นการออกกฎหมายลูกหรือพรบออกมาพระราชบัญญัติหรือกิจการต่างๆนี้ ซึ่งมันเป็นการขัดแย้งต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งหมดสิ้นเชิง นะครับตรงนี้ ประชาชนคนใดทุกคนต้อง มารักษาสิทธิ์ของตนเอง นะฮะ มิให้บุคคลอื่นใดที่จะมาออกเป็นข้อ กฎหมายหรือพระราชบัญญัติต่างๆนั้นเพื่อเอื้อประโยชน์ของตนเอง เพราะว่า เงินภาษีเงินกองกลางตรงนี้มันเป็นเงินของทุกศาสนิกเป็นของ ประชาชนคนไทยทุกคน ฉะนั้นจะทุกคนจะต้องได้รับผลประโยชน์จากงบประมาณ ในการที่จะ ผันไปใช้ประโยชน์นั้น แต่ ใน พรบพิธีฮัจญ์ปีหกหก ที่ที่กำหนดผ่านมานั้น เป็นการนำคณะผู้บริหารสูงสุด เข้ามาเป็นบริหารงานนะครับ และก็เป็นการเงินนะฮะ ตรงนี้ก็ แน่นอนว่าจะต้องมีการผันงบประมาณของเงินต่างๆตรงนี้ไปใช้ แต่นำไปใช้ส่วนไหนครับ เป็นของศาสนิกคืออิสลาม ชื่อก็บอกแล้วระบุอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ว่ากิจการใดๆทั้งหมด ของพิธีฮัจญ์ของปีหกหกนี้ จะเป็นการผูกมัดหรือเป็นการ เรียกว่า ล็อกสเปคเนี่ยข้อมูลทั้งหมด นะฮะตรงนั้นจึงเป็นถึงว่าเป็นการได้เหลื่อมล้ำได้เปรียบเสียเปรียบ ทุกศาสนาทุกศาสนิก จึงอาจจะแสดงความเห็นว่า ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาแล้ว นะและข้อปฏิบัติ มันเป็นการเหลื่อมล้ำได้เปรียบเสียเปรียบ นะ จึงเห็นสมควรว่าควรมีการยกเลิก ในเรื่องของทุกศาสนิกแล้ว เพราะมัน ไม่เกิดประโยชน์กับคนส่วนใหญ่
วันนี้ท่านพี่น้องคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน และศาลรัฐธรรมนูญทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกแปด ทางอปวส องค์กรปกป้องพุทธศาสนาได้มายื่นคำร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยโปรดพิจารณาด้วยความยุติธรรม เพราะปัจจุบันนี้กฎหมายอิสลาม ได้ลุกลามบัญญัติขึ้นมา มา ทำลาย คนไทยพุทธทั้งแผ่นดินโดยใช้กฎหมายทางการปกครอง เช่นพรบอิสลาม สองห้าสองสี่ สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าเก้า และกฎหมายอิสลามอื่นๆ รวมทั้งกิจการฮัจญ์ที่กำลังจะลงมติในรัฐสภา ฉะนั้นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยดำเนินการด้วยความยุติธรรมในการยกเลิกมาตราต่างๆ เกี่ยวกับพรบมุสลิมทุกฉบับทั้งหมด เพราะจะทำให้เอกราชไทยสิ้นชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ คนไทยจะเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าทั้งแผ่นดินครับ กฎหมายอิสลามต้องถูกยกเลิกไปหรือแก้ไข ให้สิ้นซากไปจากแผ่นดินไทย และตรากฎหมายไทยโดยบัญญัติว่าศาสนาใดก็แล้วแต่หรือลัทธิใดก็แล้วแต่ที่ขัดต่อศาสนาที่ขัดต่อกฎหมายไทยและรัฐธรรมนูญไทยขอให้เป็นกฎหมายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นโมฆะเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินและเพื่อสถาบันกษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยครับสวัสดีครับ